ระหว่างการใช้ have you บวก ever กับ have you แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เลย มันมีความแตกต่างกันยังไง วันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ เอาแบบประโยคแบบ have you แล้วตามด้วย verb ช่อง 3 ก่อน หนูทำการบ้านเสร็จหรือยัง แล้วก็ใช้ประโยคว่า Have you finished your homework? เห็นโทรศัพท์แม่ไหม Have you seen my phone? หนูทานอาหารกลางวันหรือยัง Have you eaten lunch yet? Have you และตามด้วย verb ช่อง 3 ก็จะเป็นประโยคในรูป present perfect จริงๆก็ไม่อยากให้ไปยุ่งกับชื่อมันมากนะคะ แต่ว่าประโยคลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยคถึงเน้นถึงความใส่ใจของคนที่พูดออกมา ทานอาหารกลางวันหรือยัง คือถ้ายังไม่ทานเนี่ยเดี๋ยวเราเตรียมให้นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น คือผู้พูดเนี่ยจะมีความใส่ใจ มีความห่วงใยแบบมากขึ้นไปอีกอะค่ะเนาะมากกว่าการใช้ past tense ทีนี้ have you แล้วตามด้วย verb ช่อง 3 เนี่ย แบบเมื่อตะกี้นี้ที่ครูตุ๊กเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีการใช้อีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า have you ever แล้วตามด้วย verb ช่อง 3 ถ้าเป็นประโยคลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่หมายถึงคุณเคย อย่างยกตัวอย่างเช่น Have you ever been to Japan? เธอเคยไปประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่า Have you ever tried sushi? เคยทานซูชิมาก่อนหรือเปล่า หรือจะบอกว่าสมมติเราไปไหนกับเด็กคนนึงและอยู่ที่ตรงสถานที่นั้นนะคะ แล้วต้องการจะถามเขาว่าเคยมาที่นี่หรือเปล่า เราก็จะใช้ประโยคว่า Have you ever been here? ถ้าเกิดว่าใช่ก็จะตอบว่า Yes, I have แต่ถ้าไม่ใช่เราก็จะตอบว่า No, I haven't. No, I haven't. เราจะไม่เอา ever มาตอบในประโยคคำตอบนะคะ คืออยู่ในประโยคคำถาม แต่ว่าเราตอนตอบ ถ้าใช่ก็คือ Yes, I have ถ้าไม่ใช่ก็คือ No, I haven't. อยากได้ความรู้ดีๆ แบบนี้นะคะครูตุ๊กก็มีคลาส grammar เหมือนกัน สนใจทดลองเรียนด้วยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ